โอ้โห ร้อนแรงมากนะ นาทีนี้นะคะกระสายวิบวับทองดำ Black Gold ลูกค้า request กันเยอะ ลูกค้า request กันเยอะ เราก็จัดซะหน่อย แต่มีไม่เยอะหรอก บอกเลย
Request เยอะนะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะ
request เยอะแต่มีไม่เยอะ มีเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่ามันออกเยอะเหลือเกินกับ คัน WEBASS Black Gold 9 ฟุตกาไฟ นี่ ให้มาดูเนื้อ blank ก่อน จุด peak เขาอยู่ที่เนื้อ blank นะคะ เป็นลาย Limited Edition นะคะ มีแค่รุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ขอจัดชุดกับ Penn Squall ขอเรียกมันว่า Penn Squall นะคะพี่ เพราะว่าชื่อเรียกอ่านยากเหลือเกิน
<laughs>
Penn Squall rod ตัวใหม่ที่หนูเพิ่งลงไปเมื่อ2วันที่แล้ว เมื่อวันศุกร์ แต่วันนี้วันจันทร์หมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มีประกันด้วย Penn Squall เรียกง่ายๆ นี่สเปคตามนี้อย่างที่บอกนะคะ เบรกคาร์บอน knob แต่งดีไซน์สวย spool เป็นโลอลูมิเนียมนะคะ นี่ชอบ knob เขามากเลย
โอ้โห หมุนเนียน หมุนนิ่ม
ใครที่ตามหา BG Black Gold เอาชุดนี้ไป surf ก่อนแล้วกันนะ ตีงานคงงานเขื่อนสวายบ่อไม่เกะกะนะคะ ชุดนี้ 9 ฟุต เนี่ย คันใหม่ๆเนี่ย มันเด้งตะดึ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 งอย่างเงี้ย ดึงดีจริงๆเลย แต่เหนียวหรือเปล่านะ งัดสิจ๊ะ
อ้าวมา ต้องงัดให้ดู
โอ้วันนี้วันจันทร์นะ จัดชุดกันโหดๆไปเยอะ ออกของกันเยอะก็ต้อง test โหด รอบ อีกสักรอบ
เต็มที่ครับคันนี้
โอ้โหพี่คะ หนูบอกเลยว่าชุดเนี้ยเจอหวายน้อย เจอบึกกลางเนี่ยมันนะ เจอรถทงรถถังนะ เล่นไปเลย พกง่าย เวลาเก็บแล้วก็เหลือเท่านี้นะคะ นะ ประมาณ2 ศอก 2 ศอกนะ เก็บท้ายรถสบายๆ ชอบแบงค์เขามากเลย เฮ้ย เรารีวิวมาขนาดนี้แล้วแต่เราไม่บอกราคาได้ไงวะเนี่ย เขาจะฟ้องสคบเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรารีวิวไปก่อน เอ๊ะ แล้วตัวนี้ที่จัดให้พี่แอดที่เขาไปตกบ่อป้าวนใช่ไหมที่บ่อบุฟเฟ่ปลาบึก150
5 ชุด
บาท
โอ้โห พี่คะ
นี่เขาจัดชุดนี้ไปนะครับ 5 ชุด
วัดปลาขายอ่ะ ได้20,000
ไปชั่งปลาขายได้ 20,000ครับ
โอ้โห
เกินค่าเบ็ดแล้วอ่ะตอนเนี้ยครับ
พี่ช่างปลาขายได้20,000แต่ชุดนี้อยู่แค่ 3,390 บาท
ฮะ อะไรนะ
จริงดิ จัดได้ที่เลย 3,390 บาท ทั้งคันทั้งรอกแถมสายเอ็นเจแปนให้ด้วยเลยแล้วกันเนาะ
โอ้โห
เอาเป็น40 ปอนด์ให้100 เมตรเลยนะ ไปถึงจะได้ไปประกอบกันเองได้เลยนะคะสำหรับบางคนที่มีสายเอ็นอยู่แล้วก็เอาไว้ spare อย่างอื่นได้ แต่อันเนี้ยหนูให้แถมไปนะคะ กับชุด WEBASS Black Gold คู่ Penn Squall 5,000 สวยๆ
เบอร์ 5,000 นะครับ
เบอร์ 5,000 นะ
เน้นใช้งาน
เบรกคาร์บอน 6 ลูกปืนสแตนเลส knob แต่ง spool อลูมิเนียมนะคะ กิ๊กเสียงก็จะดังกลางๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสไตล์ Penn นะเนาะเขาจะไม่ได้แบบเบรกเหมือนเบรกจีนกิ๊กเสียงเหมือนกิ๊กเสียงจีนเนี่ยกิ้งก้างกิ้งก้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะหักไวนะ
อันนี้เน้นทน
ชุดนี้เล่นไซส์25 30 สบายๆ
โอ้โหแกไปงัดไซส์40กว่ามาครับขายนี่ได้ค่าเบ็ดคืนเลยอ่ะ
พก แกขายได้20,000 กว่าบาท จัดไปอีก4ชุด นี่ เก็บง่ายนะคะครบชุดพร้อมส่งนะคะ 3,390 บาท มีไม่เยอะหรอก เหลือแค่20ชุดเท่านั้นแหละ พูดเหมือนมีเยอะ เพราะว่ารอกเนี่ยได้มาแค่80ตัวใช่ไหมเบอร์เนี้ย แต่วันนี้ก็ส่งเฉพาะรอกไปเยอะอยู่นะคะ ก็ จัดกันไวๆแล้วกันเนาะ แม่ งัดอีกสักรอบ เลือกกันเลยจ้า ของงัดอีกสัก 2-3 ที
ใครมีแผนนะครับปลาบึกบุฟเฟ่นะครับช่วงนี้กำลังมาแรงเน้นตีไกลนะครับตัวนี้ตีกลางบ่อเพราะว่ามันต้องตีไกลนะบ่อนี้ครับลูกค้าไปมาหลายคนแล้วถ้าตีไม่ถึงมันไม่กินฝูงมันอยู่ไกลก็จัดชุดนี้ไปครับเท่าไหร่นะ
3,390 บาท
3,390 บาทคุณไปตกปลาบึกสัก20โลได้ตัวเดียวอ่ะคุณก็ได้คืนแล้วค่าคันเบ็ดครับ โคตรคุ้ม
เขาขายโลเท่าไหร่นะตอนนั้นนะเขารับซื้อนะ
โอ้โห
ตัวหนึ่ง
เกินคุ้มเอามาขายตลาดเดี๋ยวนี้ปลาบึกโลละ80 100
ก็
20โลเท่าไหร่แล้ว 2,000
ตกตัวละ30แล้วนะเอาง่ายๆเท่านี้แหละได้ชุดฟรี
ได้ตกฟรีด้วย
ตกฟรีนะไฮโซวันนี้ไม่มีอีกแล้วโอเค ด่วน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 
ไปรีบไปลงเร็ว20ชุดนะครับ20ชุดนะครับบอกไว้ก่อน3390ส่งตรงถึงหน้าบ้านโอเคครับสวัสดีครับ